สนับสนุนโดย คุณก็เป็นแบบหนูดีได้ แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ด ง่ายๆ แค่วันละสองเม็ด เลี้ยงเหล้าเบียร์ในงานบุญ บาป
ก็อยากให้มีอารมณ์ประมาณว่าพอเปิดไฟขึ้นมาใช่แล้วมันเป็นต้นไม้หรืออะไร
ทำเป็นถั่วไปเลยดิ
ก็ใช่ไงก็เป็นถั่วไง
ก็เราก็ เราก็ทำเป็นถั่ว
ถั่วแล้ว
ถั่วเดเวส
ประมาณนั้นอ่ะเออเออ
ตอนนี้เวลาก็เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่รู้สึกว่าทีมงอกงามของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจะทำงานขั้นต้นของการออกแบบเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาถามน้องกันดีกว่านะครับ รู้สึกว่าในขั้นตอนการออกแบบขั้นแรกนี่เสร็จแล้วจะได้แนวความคิดแล้ว หรือ concept นั่นเองเป็น concept ยังไงครับที่วางไว้ตอนนี้
ก็เรามองจากว่าตอนนี้วัสดุที่เราใช้เป็นพวกกิ่งไม้หรือเศษซากที่มันตายแล้ว
อืม
คนก็เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ หนูก็เลยอยากจะสื่อมันถึงมาว่าตอนมันเกิดเนี่ย
อืม
มันก็ตอนมันกำเนิดมันก็สวยงามเหมือนกัน ก็เลยอยากทำรูปทรงของเมล็ดมัน แล้วก็มีส่วนที่มันกำลังเติบโตงอกขึ้นมาค่ะ
อืม
It ain't gonna be me.
ในการเลือกใช้วัสดุ ทีมงอกงามได้ตัดสินใจที่จะใช้ใบลูกยางเป็นพื้นผิวตกแต่ง เพราะด้วยคุณสมบัติที่เบาคล้ายขนนก และมีลวดลายของท่อน้ำเลี้ยงที่สวยงาม
ตอนนี้กำลังคัดใบค่ะ เลือกที่สีใกล้เคียงกันอยู่ด้วยกันก่อนเวลาแปะจะได้แยกสีแล้วก็ไล่เฉดถูกค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะแปะจะเอาใบพวกนี้ค่ะ มาทาทากาวอ่ะอันนี้คือแบบว่าทากาวแล้วค่ะ มันก็จะมีลักษณะเงาขึ้น จะเห็นลวดลายของ texture บนใบไม้มากขึ้น แล้วก็จะแข็งแรงมากขึ้นจะไม่หักง่าย
อืมอันนี้แสดงว่าเราต้องมานั่งทาทุกอันเลย
ถูกต้องทั้งหมด
เราจะทำเป็นสตูนั่งใช่ไหมแล้วก็เป็นโคมไฟ
แนวความคิดรวมๆหรือ concept หลักของการออกแบบ
เป็นทั้งการใช้งานของโคมไฟนี่จะเป็นนั่งได้ด้วยอะพี่ หรือถ้าอาจจะไม่อยากนั่งเนี่ย
เป็นที่วางของตกแต่ง
อืม
ด้วยความคิดที่จะทำให้โคมไฟมีความแตกต่างทั้งรูปลักษณ์และประโยชน์ใช้สอย ทีมอีสจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีตะวันออก จึงตัดสินใจทำโคมไฟมาผนวกกับเครื่องใช้อย่างเก้าอี้ ซึ่งนับว่าเป็นการผสานคุณประโยชน์ที่ทั้งน่าสนใจและท้าทายความรู้ความสามารถของพวกเขาในระดับสูงเลยทีเดียว
วัสดุที่ใช้ล่ะที่วางคร่าวๆฝนคิดว่าจะมีอะไรบ้างที่จะประกอบตัวเป็นโคมไฟที่นั่งได้ด้วยและวางของได้ด้วยอันนี้
กิ่งไม้เนี่ยค่ะที่จะเป็นโครงหลัก โครงหลักของตัวโครงสร้างเลยค่ะเป็นส่วนรับน้ำหนัก
อือฮึ
ส่วนประกอบอื่นๆที่เหลือก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพวกเฟิร์นพวกหญ้าพวกไหวมันจะนิ่มเอาไว้สำหรับการถักทอค่ะ
อืมเอ๊ะนี่มันจะเป็นโครงสร้างไหวเหรอครับดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ก็เดี๋ยวจะมีวิธีคือว่า เอามาหั่นแล้วก็แบบมามัดรวมกันให้มันเป็นท่อนใหญ่อะค่ะเพิ่มความแข็งแรง
เสริมเสริมอืม
หลังจากปรึกษาหารือเรื่องการประดิษฐ์โคมไฟกันจนลงตัวแล้ว ทางด้านทีมอีสต่างร่วมมือกันในการทำโครงสร้างโคมไฟ โดยอุสาวนักการตลาดวางมือจากการทำแบรนด์ หันเหมาช่วยในเรื่องการถักเชือกเพื่อจะร้อยประดับตัวโคมไฟ ส่วนทางด้านโยและฝนรับหน้าที่ในการเลือกตัดโครงของโคมไฟให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดครับ
อันนึงเรา เรา ไม้มันคดใช่ป่ะเราเอาความสูงเป็นหลักอะเพราะไงเราทำด้านบนอะมันเป็นระนาบอย่างเงี้ยเดียวกับไม้อะ ถึงมันจะคดอะแต่ถ้ามันมีพื้นที่วางมันไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่ใช่พี่แต่ถ้าเป็นสิบสองอันมันไม่พอนะพี่ถ้าเป็นไม้นะมันกรอบนะพี่
ไม่ใช่ไม้ขาวนั่นไง
ไม้ เนี่ยไม้เนี่ย
ไม้ขาวอะ
แต่หลังจากทดลองทำไปไม่นาน ทีมอีสก็ต้องเจอกับปัญหาด้านโครงสร้างเข้าแล้ว
ก็จะเป็นโครงสร้างของตัวโคมไฟนะครับ ก็จะเหมือนว่าตัวพวกนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกของตัวเก้าอี้แล้วเดี๋ยวก็คงจะมีตัวห่อหุ้มใช่ไหมครับพอนั่งลงมาเนี่ยแรงก็จะถูกถ่ายลงไปอย่างเสาพวกนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงพวกจอยพวกนี้มันต้องแข็งแรงมาก นะจะใช้อะไรจะใช้เชือกผูกเฉยๆหรือว่ากาวหรืออะไร
อาจจะเป็นใน ก็มีมีวิธีหนึ่งที่พี่ก็คือจะเป็นเชือกผูกมาปุ๊บ
อืม
แล้วอาจจะหยอดกาวร้อนเพื่อให้เชือกมันแข็งตัวและติดกันได้มากขึ้นนะพี่
อืม
ในขณะที่ทีมอีสกำลังแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้าง ทีมงอกงามก็กำลังเจอปัญหาในการเลือกใช้วัสดุทำโครงสร้างเช่นเดียวกัน
อะไรที่เป็นห่วงที่สุดตัวโครงอะค่ะ เพราะว่า ตอนเย็นเนี่ย จะไปซื้อลวดมาทำโครง ร้านมันปิดหมดแล้ว ก็เลยต้องกลับบ้านแมวไม้แขวนเสื้อ ยอมรับเลยค่ะ จัดเวลาไม่ดีค่ะ จะเอาไปทำโครงลวดเพราะว่าไม่มีลวด รู้สึกอนาถพี่อย่าถ่ายเลยอายเขา
อ๋อก็เลยไปเอาไม้แขวนเสื้อที่บ้าน
ได้ไงคะกำลังแกะอยู่
แล้วยังไงเราแล้วนี่ที่บ้านเสื้อไม่ต้องพับอยู่กับพื้นมาแล้วฮะ
ก็กองกองไว้บ้างอะค่ะ
อ๋อก็คือต้องลองขึ้นโครงก่อนว่าจะเป็นยังไงอืม
ด้วยความผิดพลาดในการวางแผนงานทำให้ทีมงอกงามต้องออกแรงมากเป็นพิเศษในการดัดไม้แขวนเสื้อเพื่อทำเป็นโครงสร้างโคมไฟทำให้ตอนนี้สองหนุ่มหนึ่งสาวจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรต่างก็ขมักเขม้นร่วมมือร่วมแรงประกอบโคมไฟกันอย่างขึงขัง
สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะไม่เสร็จก็ต้องให้เสร็จอะค่ะ
Product ให้เสร็จก่อนแล้วก็การตลาดค่อยมาคุยกันอีกทีผมว่าอันนี้มันเป็น product ที่มันขายตัวเองมากกว่า มากกว่าที่จะต้องทำการตลาดช่วย
หลังจากเวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง น้องๆนักสร้างสรรค์ทั้งสองทีมต่างไม่มีทีท่าว่าจะเหน็ดเหนื่อยทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างเต็มที่เพื่อชุบชีวิตใหม่ให้กับเศษวัสดุธรรมชาติให้กลับขึ้นมามีราคาพร้อมออกขายยังต่างประเทศ แต่เมื่อเวลาใกล้ประชิดมามากบวกกับประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่องวัตถุดิบมีน้อยจึงเกิดปัญหาขึ้นมากับน้องๆทั้งสองทีมเป็นระยะระยะครับ
มันคือถั่วมันต้องนอนแล้วหงายอย่างนี้มันถึงจะบอกว่าถั่วถั่ว เปลี่ยนจากหลอดไฟมาใส่ตรงนี้แทนให้มันเทน้ำหนักมาตรงนี้
มันไม่มีน้ำหนัก ไม่สะดวกในการตั้งครับ <laughs> ด้วยรูปทรงที่มัน ไม่ค่อยเสถียรแล้วมันก็รับน้ำหนักไม่ค่อยได้มันก็อาจจะ กลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> ตั้งไม่ได้แบบที่ต้องการนะครับ
อืม
ด้วยรูปทรงโค้งของเมล็ดถั่วทำให้โคมไฟโยกคลอนไปมาทีมจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรจึงแก้ปัญหาโดยเติมส่วนฐานตั้งเพื่อใช้รองรับตัวโคมไฟและทำให้ตัวโคมลอยสูงเด่นขึ้นกว่าแบบเดิมนับว่าเป็นการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและชาญฉลาดครับ
ก็ตอนนี้มันมีปัญหาที่ว่าตรงช่วงระหว่างรอยต่อโครงอ่ะมันไม้มันไม่พอดีกันก็เลยว่ากำลังจะหาวิธีแก้ปัญหาอยู่เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการรับแรงน้ำหนักมันค่ะ
อะไรบ้าง
เนื่องจากโครงสร้างโคมไฟของทีมอีสเป็นเหมือนกล่องนั่งได้ที่ทำมาจากกิ่งไม้ทำให้ต้องคำนึงถึงเรื่องการรับน้ำหนักและความแข็งแรงรวมถึงขนาดที่ไม่เท่ากันของกิ่งไม้ซึ่งทำให้การนั่งไม่สะดวกเท่าที่ควร โยสมาชิกทีมอีสจึงตัดสินใจออกแบบฐานของโคมไฟขึ้นมาใหม่เพื่อใช้เป็นตัวยึดโครงสร้างของโคมไฟให้มีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักในการนั่งได้
แค่จะเอาตรงไหนออก
เอาตรงพวกเนี้ย
อ๋อเอานี่ออกเนี่ยเอานี่เอานี่ออกเนี่ย
ตอนนี้ปัญหาเรื่องโครงสร้างโคมไฟของทีมอีสก็ได้คลี่คลายลงแล้ว เพราะฐานรากทรงหกเหลี่ยมที่โยได้ออกแบบนั้น ได้ยึดโยงและทำให้โคมไฟสามารถรับน้ำหนักการนั่งได้ ตอนนี้สมาชิกแต่ละคนในทีมก็ทำงานส่วนที่เหลือได้อย่างมั่นใจ โดยการตกแต่งโคมไฟนั้น ฝนได้ร้อยเชือกเพื่อให้เกิดลวดลายที่สวยงามขึ้น ในเวลาแสงสว่างส่องสะท้อนออกมา
ตอนนี้น้องๆทีม East ก็กำลังจะเริ่มต้นทดลองเปิดโคมไฟเพื่อดูเอฟเฟกต์ของตัวแสงเงานะที่เกิดขึ้นจากจากตัวฉากแล้วก็ตัวอะไรที่จะบังต่างทิศทางต่างๆนานาทำไมถึงได้ออกแบบให้มีการซ้อนทับลวดลายเป็นแบบนี้
ก็ตอนขั้นตอนแรกคือจะคิดว่า เนี่ยจะทำยังไงที่ว่าผิวสัมผัสในการนั่งอะให้ได้มากที่สุด
อืม
ก็จะมีการทำเส้นยืนก่อน หลังจากนั้นก็จะคิดว่า ทำเส้นนอนยังไงให้มันแบบว่าดูหนาแล้วก็มีแบบ ดูมีเป็นลายด้วยในตัว
เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลยแล้วกันนะ พอใจไหม
ก็ดีค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ใช้เป็นที่นั่งอะค่ะ ลายก็จะปรากฏขึ้นไป แต่ว่าถ้าเป็นที่นั่งเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองเล่นลายทางด้านข้างเอา
ในที่สุดโคมไฟรูปทรงเก้าอี้ของทีมอีสก็สำเร็จออกมา โดยมีจุดเด่นอยู่ที่แสงเงาที่ลอดผ่านลวดลายถักทอจากเส้นใยธรรมชาติ ให้เกิดแสงเงาคล้ายกิ่งก้านของต้นไม้แผ่กิ่งก้านสาขา สร้างบรรยากาศที่ดูซับซ้อนสวยงาม ให้ความรู้สึกคล้ายร่มเงาของต้นไม้
ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงอกงามนะครับเท่าที่เห็นด้วยสายตานี่ก็เสร็จไปแล้วประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะกำลังอยู่ในขั้นตอนการติดใบของลูกยางใช่ไหมครับ เราได้ทดลองแล้วหรือยังว่าไอ้ตัวไอ้ตัวลูกยางเนี่ยที่มันถ้ามันติดกับผ้าติดกับอะไรหลายๆชั้นเนี่ยแสงมันจะทะลุมาหรือเปล่า
คิดไว้แล้วครับก็
อืม
เราก็ทดลองมาแล้วครับว่ามันจะ เห็นเป็นลายของ ก้านใบอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อเออนี่ไงนะก็จะเห็นเป็นเส้นใยแบบซ้อนทับสลับเลื่อมไปมาอะไรอย่างนี้ถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะน่าสนใจนะ
และแล้วเมล็ดพันธุ์ทางแสงสว่างจากทีมงอกงามก็ถือกำเนิดขึ้นมาโดยมีจุดเด่นที่รูปทรงโค้งมนมีผิวสัมผัสที่เมื่อเปิดไฟแสงสว่างจะแสดงความงามของใบไม้และใช้ดอกประดู่มาตกแต่งส่วนฝาเปิดสำหรับเปลี่ยนหลอดไฟนอกจากนี้ยังมีส่วนตกแต่งที่สื่อถึงเมล็ดที่กำลังจะงอกเป็นลำต้นนับว่าเป็นการสร้างสรรค์โคมไฟที่สวยงามทั้งในแง่รายละเอียดและการสื่อความหมาย เมื่อผลิตภัณฑ์พร้อมแล้วตอนนี้ทั้งสองทีมก็ระดมกำลังทำงานในส่วนของการสร้างแบรนด์ทั้งการทำบรรจุภัณฑ์เพื่อการส่งออก
อันนี้ตัดออกแล้วก็เอาเอาสินค้าเสียบเข้าในเนี้ย นึกออกปะแต่เราใส่แค่ข้างๆสี่มุม
เราต้องพันรอบไหมอะ
การทำตราสินค้าและโบรชัวร์
ชื่อแบรนด์ครับชื่อ Sprout ครับเอ้ย Sprout S P R O U T มันแปลตามความหมายแปลว่างอกครับมันมาจาก งานทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นทั้ง ตั้งแต่คอนเซปต์งานรูปแบบงานรูปแบบ product ทุกอย่างมันเป็นการงอกออกมาหมดเลยมันก็งอกเงยขึ้นมา
It ain't gonna be me.
เนี่ยชื่อชาแลมเนี่ยถ้าขายฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นชาแลมชาแลมถ้าคนไทยก็เป็นชาแลมแบบพื้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ทีมอีสได้ตัดสินใจใช้ชื่อแบรนด์ของพวกเขาว่าชาแลมซึ่งเป็นคำผสมระหว่าง chair ที่แปลว่าเก้าอี้กับคำว่า lamp ที่แปลว่าโคมไฟชื่อแบรนด์นี้เป็นการสะท้อนถึงการรวมคุณประโยชน์ของเก้าอี้และโคมไฟไว้ในชิ้นงานเดียวกัน นับว่าตอนนี้ทั้งสองทีมได้ใช้ประสบการณ์ล้ำค่าจากวิทยากรผสมกับความสามารถเฉพาะตัวมาปรับใช้ในการสร้างชีวิตใหม่ให้กับเศษวัสดุอย่างได้ผลและยังต่อยอดให้ชีวิตใหม่นี้ได้เติบโตด้วยการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้อย่างน่าสนใจ